สวัสดีครับวันนี้พามาชมช้างนะครับช้างแกะสลักจากหยกนะครับ ผมได้มา5 นิ้วอยู่2คู่นะครับ สีเขียวนะครับเป็นเนื้อหยกนะครับสวยมากนะครับผม ก็เป็นเนื้อหยกทั้งก้อนเลยนะครับสีเขียวนะครับ ก็เป็นงานคัดมานะครับงานคัด สวยมากนะครับ สำหรับคนเล่นหยกนะครับ นี่1คู่นะครับแล้วก็มีตัวนี้อีก1ตัวนะครับสีเขียวนะครับ อันนี้ก็แกะจากหยกทั้งก้อนนะครับผม เป็นชิ้นเดียวกันนะครับเป็นชิ้นเดียวกัน ขนาด5นิ้วนะครับ มาจากมันทะเลนะครับจากประเทศพม่านะครับ5นิ้วผมได้มา2คู่นะครับ ตัวนี้อีก1ตัวนะครับเขียวมากนะครับตัวนี้ถ้ามีไฟส่องนะครับจะเขียวทั้งตัวเลยนะครับตัวนี้ ก็มีสีขาวปนนะครับ กินบะเสี่ยงนะครับ สวยมากนะครับผม คู่นี้ นี่นะครับ เป็นเนื้อหยกตันๆเลยนะครับ เนื้อตันๆเลยนะครับ ก็สวยมากนะครับเป็นหยกนะครับหยกจากมันทะเลจากประเทศพม่านะครับ ผมได้5นิ้วมาทั้งหมด2คู่นะครับ ยิ่งคู่หน้าตัวนี้นะครับตัวนี้เขียวมากไฟส่องเขียวมากนะครับ แล้วก็มา4นิ้วนะครับ เป็นงานสวยๆเลยนะครับผมหยกนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับ ยิ่งตัวนี้นะครับดูสิครับดูไกลครับเป็นลายเขียวทั้งตัวเลยนะครับ เอาไฟส่องหยกส่องนะเขียวทั้งตัวทั้งก้อนเลยนะครับ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ อันนี้ก็3นิ้วนะครับ ตัวนี้เรียกว่า เกรดเดียวกับตัวนี้เลยนะครับไฟส่องในเขียวปัดเลยนะครับเขียวมากนะครับตัวนี้ หรือพูดว่าดำส่องเขียวนะครับ ออกเขียวมากเลยนะครับ ก็มี5นิ้วนะครับ5นิ้วมา2คู่นะครับ4นิ้วมา1คู่นะครับแล้วก็3นิ้วนะครับ งานสวยๆนะครับงานคัดนะครับ หยกจากพม่านะครับผม ท่านใดสนใจมีไว้เก็บไว้บูชานะครับเอาไปถวายนะครับ ไม่ผุไม่พังนะครับผม ก็สอบถามกันได้นะครับหยกสวยๆจากพม่านะครับผม ขอบคุณครับ